วันนี้น้องมดนึกอยากจะกินเฟรนช์ฟรายทอดนักเก็ตทอดนะคะ ก็เลยให้คุณหลังนะคะ ไปซื้อมาให้
ระหว่าง
นี้น้องมดก็เตรียมหม้อทอดไร้น้ำมันเลยค่ะรอแป๊บเดียวนะคะ
ค่ะ
คุณหลังก็กลับมาถึงแล้วค่ะ ว้าวซื้อมาหลายอย่างเลยค่ะ แล้วก็ถุงใหญ่ด้วยนะคะ กินกันได้ทั้งครอบครัวทำกินง่ายมากเลยค่ะ
เลย
เพราะที่บ้านนะคะ มีหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ อยากกินตอนไหนก็คือทำกินตอนนั้นได้เลย ตอนนี้หลานๆน้องยินดีกับพอใจก็มารอแล้วค่ะ
เลย
ได้นักเก็ตมาแล้วเทใส่หม้อทอดไร้น้ำมันของเรากันเลยค่ะ
ค่ะ
ปรับองศาแล้วก็เวลาตามที่กำหนดเลยนะคะระหว่างรอนะคะ
คะ
เด็กๆก็ดีใจกันใหญ่เลยค่ะ เพราะอยากกินเฟรนช์ฟรายแล้วก็นักเก็ตกันมากๆ ใช้เวลารอแป๊บเดียวนะคะ
ใช่
ตอนนี้นักเก็ตของเราก็สุกกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วยินดีดีใจมากๆเลยค่ะ
น้อง
เอาไปกินก่อนหลายชิ้นเลยนะคะ แล้วเราก็มาทอดเมนูที่ 2 กันต่อเลยหม้อทอดไร้น้ำมันของซิมพลัสตัวนี้นะคะน้องมดก็เอาไว้ใช้ที่ร้านคาเฟ่ด้วยค่ะ เอาไว้อบขนมหลายใบเลยค่ะ
มี
พี่ชมพู่ก็เอาออกมานะคะ เอามาทอดพร้อมกันเลยจะได้กินไวๆเมนูวันนี้ก็ไม่ได้กินกันบ่อยๆนะคะ
เมนู
แต่ว่าเด็กๆชอบกันมากๆเลยค่ะน้องมดเองก็ชอบกินเฟรนช์ฟรายค่ะ
ค่ะ
บ้านไหนที่ชอบกินเมนูทอดๆนะคะ ใช้เวลารวดเร็วนะคะ ต้องมีหม้อทอดไร้น้ำมันซิมพลัสตัวนี้เลยค่ะเย้และนี่นะคะ
ค่ะ
เฟรนช์ฟรายของโปรดน้องมดเลยค่ะ ถ้าพี่ๆบ้านไหนทอดนะคะ ไม่รู้ว่าจะตั้งเวลาแล้วก็องศาเท่าไหร่นะคะหม้อทอดไร้น้ำมันซิมพลัสตัวนี้นะคะ ก็มีบอกไว้อยู่ด้านบน ตอนนี้ได้กลิ่นอดใจไม่ไหวแล้วค่ะน้องมดแอบชิมก่อนหนึ่งชิ้นเลยนะคะ
ค่ะ
กรอบอร่อยมากๆ ตอนนี้ก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตอน
เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปกินข้างในกันน้องยินดีแล้วก็น้องพอใจนะคะ
น้อง
แอบจิกกินไปจนอิ่มแล้ว ก็เลยไม่ได้มากินพร้อมกันเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ที่เหลือก็เป็นของลุงๆป้าๆนะตั้งแต่มีหม้อทอดไร้น้ำมันซิมพลัสตัวนี้นะคะ
อา
อยากกินอะไรทอดๆนะคะ ก็กินง่ายมาก และที่สำคัญนะคะ
และ
คาเฟ่ก็ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันตัวนี้นะคะ เอาไว้อบขนมทิมเบอร์ลินเหมือนกันค่ะ เป็นตัวเลือกสำหรับคนรุ่นใหม่ดีไซน์สวยใช้งานง่ายราคาไม่แพงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญมีรับประกัน1ถ้าพังไม่ต้องรอส่งซ่อมนะคะ
ปีค่ะ
เขาส่งเครื่องใหม่ให้เลย เครื่องใช้ไฟฟ้าของซิมพลัสนะคะน้องมด love มากค่ะ ใช้เกือบทุกตัวเลยนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ